และคำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ ฝากแฟนผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ โอ้โหมีเสียงกรี๊ดกราดดังต้อนรับปรัชนีหมายเลข3คุณบูมคุณกิฟต์ครับ เห็นหน้าปรัชนีหมายเลข3ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
46 ครับ
46 คือคำตอบแรกของคุณ มาที่สายสืบของเราครับ
แจ็ค
ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที ถ้าน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าใจร้อน
ร้องเพลงมาเราตอบอายุเขาได้แน่นอน
49 ครับ
49 นี่คือคำตอบของคุณแจ็ค
ทำไมคุณเฉียบขาดจัง
ไปแล้วค่ะ
โอเคไปแล้ว
49 ว่ะมา ดวงจะมา
คนต่อไปใครดี
โหแอลว่ารุ่นราวคราวเดียวกับพี่เอกกี้ป่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนกันแต่ลิรู้สึกว่า49อ่ะเยอะไปถ้าเทียบกับพี่เอกกี้อ่ะน่าจะเป็นรุ่นน้องพี่เอกกี้นะ
เนาะ
ใช่ลิขอตอบว่า43ครับ
43 ปีครับ แอร์ครับ
คิดไว้ในใจว่า42อะไรนะขอคิดก่อนเฮ้ยแต่ว่าเราต้องเกาะกลุ่มปะไม่งั้นเราจะโดนเยอะนะ
จริง
42ค่ะ
42 ปีคำตอบแอร์ครับ
ต้องยุ่ง
คุณบูมคุณกิฟต์ฟังความเห็นของสายสืบของเราไปแล้วคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่4ตัวช่วยเพลงคนดัง Close Up และก็ความทรงจำอยากจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
เอาความทรงจำค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำให้เวลาปรัชนีทบทวนความทรงจำตัวเองสักนิดหนึ่งและถ้าพร้อมเล่าความทรงจำของคุณหน่อยครับ
ปีพ.ศ. 2547 เป็นปีที่ทำให้หลายคนรู้จักเพลงฝากแฟนผมด้วยครับ
2547 ผลงานเพลงนะครับฝากแฟนผมด้วยทำให้ได้รู้จักปรัชนีท่านนี้คุณมีเวลา 15 วินาทีในการที่จะยืนยันคำตอบเดิมที่ 46 ปีหรือจะเปลี่ยนเชิญครับ
คิดว่า 45 ถึง 50 แต่ว่าไม่ถึง 50 แน่นอน
ไม่ถึง
เอาตรงกลางคือ 47
47 โอเค
เนาะ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก 46 ปีเป็น
47 ครับ
47
ครับ
ขยับขึ้นอีก1ปี
ครับ
ทำไมฮะ
ในทุกข้อผมจะหาเลนส์ประมาณบวกลบ5ปีซึ่งผมกับน้องกิฟมองตรงกันว่าอยู่ที่ 45 ถึง 50
45 ถึง 50
ใช่แต่ว่าไม่น่าพี่ไม่น่าถึงเลข 5 แน่นอนก็เลยมีแค่ 45 ถึง 49 ซึ่งตรงกลาง
อ๋อเลยหาตรงกลาง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่เชื่อคุณแจ็คอะคุณแจ็คบอก 49
ไม่เขาตอบผิดไปเยอะมากเลย2ข้อแรก3ข้อแรกเลย
แต่น้องเตรียมหงายท้องข้อนี้ 49มานี่โอ้โหลืมเลยนะเตรียมปรบมือเลยนะครับถ้า49
นี่เขายังมั่นใจเปลี่ยนแล้วเป็น47ปีมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดหักปีละ 7,000 บาทครับปรัสนีหมายเลข3คุณอายุ47ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเดวิดอินธีครับ
คุณเดวิดอินธีครับคุณอายุ
45ครับ
45 ปี
เตรียมตัวหงายท้อง เตรียมตัวหงายท้อง
เพิ่มให้มาเยอะเลย
นั่นน่ะสิไปเพิ่มแล้วดูมั่นใจด้วยนะ
ครับผม
ยืนเกินหลายข้อ
คุณแจ็ค
ครับ
รู้สึกยังไง
ฝากแฟนผมด้วย
เอาล่ะมาถามประวัติคุณเดวิดสักนิดหนึ่งดีกว่าเริ่มเข้าวงการเพลงได้ยังไงครับ
จริงๆผมก็เล่นดนตรีร้องเพลงอยู่ตามผับแล้วก็มาเจอพี่เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่รถไฟดนตรีพี่วิสารโมราก็มีโอกาสได้มาทำเพลงและมานำเสนอที่ค่ายตอนสมัย
ตอนนั้นปีอะไร
ตอนนั้นปี 2540 45 เอ้ย45 46
45 46 เราก็เริ่มทำเพลงไปนำเสนอ
ครับผม
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มาออกอัลบั้มแรกก็คือปี 46 ฝรั่งบนหลังควายเพลงตั้งใจมาหลอกตอนนั้นแล้วก็ต่อด้วย47 ฝากแฟนผมด้วย
โอ้แล้วเพลงที่สร้างชื่อเลยนั่นก็คือ
ฝากแฟนผมด้วยตั้งใจมาหลอก
สองเพลงนี้
ใช่ครับใช่
นะครับโอ้โหแล้วเรียกว่าทำให้เราเป็นที่รู้จัก
ครับผม
นะครับงานก็เข้ามาเลย
มีเรื่อยๆครับ
แล้วปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตัวนี้ก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตปกติ
ครับ
เดินสายทุกวันเหมือนกันแล้วก็ยังทำบริษัทเกี่ยวกับเวชสำอางก็ทำบริษัทแล้วก็รับผลิตรองเท้าแตะรองเท้ายางพาราด้วย
อ๋อโอ้โหนี่ทำหลากหลายเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่
นะครับโอ้โหแล้วยังรับงานร้องเพลงอยู่
คอนเสิร์ตปกติทั่วไปเลยครับเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้เหมือนเดิมนี่ก็เพิ่งกลับมาจากอีสานเหมือนกัน
โอ้โห
ครับผม
เรียกว่าเพลงที่แบบเขาเรียกอะไรนะดังแบบป่าล้อมเมือง
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆไปที่ไหนไปจังหวัดไหนก็จะแบบมีเพลงนี้
ใช่ครับ
นะครับ feedback แต่ละที่เป็นไงบ้าง
ถือว่าตอนนั้นออกมาปุ๊บนี่เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนอนยังไม่รู้เพื่อนโทรมาเอ้ยเพลงดังแล้วนะไอ้เรายังเปิดวิทยุฟังรอเพลงตัวเองดังอยู่เลย <laughs> ไม่รู้เรื่องก็มันก็มีมาเรื่อยๆตามพื้นที่ต่างๆอีสานมาเหนือมาใต้มาอีสานที่นี่มาบึ้มหมดเลย
โอ้โหมาแบบอยู่ๆแบบมาครบทุกภาคเลยว่างั้น
หรือว่าเดือนหนึ่งไม่ได้อยู่บ้านมันอยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้าน
ออกทัวร์คอนเสิร์ตตลอดนะครับเอาละแล้ววันนี้โอ้โหไหนๆมารายการของเราแล้ว ต้องมีโชว์ซะหน่อย
ได้ครับ
ได้ไหมครับพี่เดวิด
ได้ครับยินดี
เอาละครับถ้าพร้อมไปฟังเพลงกันเลยครับ
ครับผม
ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้ให้หมดหัวใจถึงแม้น้องเขามีคนใหม่คือพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานานแล้วพี่คนนี้ผมเลยอยากขอ รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อฝากพี่สานต่อได้ไหม ก็รู้ว่าน้องเขาคลั่งไคล้พี่รักพี่ซะจนหมดใจความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อนแฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูกก่อนแล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายขอกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือผลงานเพลงที่ชื่อว่า
ครับผม ฝากแฟนผมด้วยครับ
ฝากแฟนผมด้วยและ
ครับ
ต้องทราบมาว่ากว่าจะได้เป็นศิลปินแบบนี้นี่พี่เดวิดนี่โอ้โหพยายามมาอย่างยาวนาน
ครับ ก็ถือว่า <laughs> ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ง่ายๆถูกไหม เส้นทางมันเป็นยังไงพี่กว่าจะได้เป็นศิลปินของพี่
ก็หลังจากไปเจอพี่โปรดิวเซอร์ปุ๊บเราก็นั่งคุยกันปรึกษาหารือวันไหนที่พี่เขาประชุมรถไฟดนตรีปุ๊บผมก็ต้องมาด้วยประมาณ
อ่า อ่า
3-4 เดือนติดๆถือแผ่นซีดีมาแผ่นหนึ่งไว้เตรียมเสนอนาย
อ่า อ่า
พร้อมเมื่อไหร่เรียกผมปุ๊บผมพร้อมเซ็นทันที <laughs> ประมาณอย่างนั้นประมาณ 3-4 เดือนเต็มๆ
3-4 เดือนหมายถึงเข้าประชุม
ใช่ครับ เขาไม่ได้เข้าฮะพี่เขาประชุมผมนั่งรอหน้าหินอ่อนหน้าม้าหินอ่อนด้านหน้า
คือยังไง อ๋อคุณไปนั่งเฝ้ารอ
ใช่ครับข้างนอก
ว่าถ้าเขาเดินออกมาบอกว่าเฮ้ยน้องไหนเอาเพลงมาสิ
ใช่ครับ
เราหยิบให้เลย
ผมพร้อมเลย10 เพลงเต็มๆเลยฮะ
โอ้โหมาครบทุกเพลง
เต็มเลยครับ
โอ้โหนั่ง
เป็นแต่ก่อนเป็นคัสเซ็ตเทปด้วยสมัยก่อน1 2 3 3 4อัลบั้มแรกจะเป็นเทป
เป็นเทปอยู่นะครับเป็นคัสเซ็ตอยู่อย่างนั้นเลยไปนั่งรอ
อยู่ ใช่ครับ รอ
3-4 เดือน
4 เดือนครับ
4เดือน
ประมาณ4 เดือนครับ
วันแรกๆมันก็ต้องผิดหวัง
ครับผิดหวังหลายเดือนฮะเดือนหนึ่งผิดหวัง2ผิดหวัง3ผิดหวัง4ผิดหวังไม่เป็นไรครับผมรอได้
รอได้
รอได้ครับรอได้
พอเดือนที่4ปุ๊บคนเดินออกมาบอกว่า
มา เข้ามาเซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาปุ๊บ
ครับผม ยิ้ม
ความพยายามของเราสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของเรา
จุดเริ่มต้น ใช่ครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังพยายามอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาอย่างรวดเร็วแบบนั้น
สมัยก่อนนี่ยากมากเลยยากมาก
บางทีต้องพยายาม ยากมากกว่าจะมาเป็นคุณเดวิดได้แบบนี้แล้วตอนนี้ช่องทางการติดต่อมีอะไรบ้าง
ยากมาก ใช่ครับใช่ ก็ติดต่อทางรถไฟดนตรีนะครับซึ่งเป็นต้นสังกัดตอนนี้ยังอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็Facebook
ครับ
เพจ YouTube ก็เดวิดอินทีเลยครับ
เอาล่ะวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณเดวิดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
รมรวินคลินิกมีกิจกรรมดีๆ มาฝากแฟนๆ รายการ GuessMyAge รู้หน้าไม่รู้วัย เพียงสแกน QR Code และลงทะเบียน รับทันทีส่วนลด 12,000 บาทสำหรับโปรแกรมการทำ BB HIFU HIFU เวอร์ชันหน้าใส นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวดูใส อิ่มฟู รูขุมขนกระชับ และพิเศษสุดๆ แถมฟรีทรีทเมนต์ PY จำนวน 1 ครั้งมูลค่า 1,500 บาท จากรมรวินคลินิก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @รมรวินคลินิก หรือโทร 0801539000 0801549000
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.